เอา ไอ้หนึ่งได้ชานใหม่ โอ้อยากออกป่า บักบีจีล่ะครับบักหนึ่ง บักหนึ่งบักซุปหน่อไม้ ผมสิเปลี่ยนชื่อใหม่อยู่ บักบีจีนี่ผมตั้งชื่อบักโนบิ บักซุปหน่อไม้หั้นผมเอิ้นมันบัก อั่น เทพมงคลนะครับ เจ้าพุทโธเบิดมื้อล่ะบักห่านั่น ว่ามันเป็นนกแล่นเลยสั่งชานมาใหม่ให้มันเป็นชานสายแล่น อันนี้มันนกโผนนะครับบักบีจีแต่ก็เดินอยู่ ว่าชานแล่นก็บ่ทันได้ถักเชือกใหม่นะครับ เอาลองผูกแก้ขัดไปก่อน มื้อนี้สิเอาออกฝึกอยู่ครับ บ่บักใดบักหนึ่งล่ะ คึกทั้งคู่ล่ะครับ นี่ ลูก เค บี แซด ตัวอยู่ในกรงนั่นก็ลูก เค บี แซด คือกัน มันหั้นเป็นนกบ่ทันเชื่องคนปานใด เอาออกมาก็ขันอยู่ครับ โผนดีซ้ำ ครับผม